เสีย
เอาไว้เอาไว้
เฮียนะ
เอาแล้วสี่สี่โยก
กดตีไว้เนี่ย
อันนี้ยี่สิบแปดพักกันเหรอ ยี่สิบไม่ยี่สิบไม่ฟังเพื่อนร้องเพลงก่อนเหรอ
คิดไม่ออกอ่ะคิดไม่ออกกับเพลงอะไรดี
ไอ้ดีมึงเข้าสีอะไรมั่งล่ะ
เพลงช้างเพื่อนเพลงช้าง
ช้างร้องไปแล้วช้างร้องไปแล้ว
เบลลี่อดูโล อดูโลลิวี่
ช้างร้องไปแล้วช้างร้องไปแล้วที่ร้องให้สาวฟังยังร้องได้เลย
อดูโลไม่ได้หรอ
เออ
ผมเหลือเวลาเล่นอีกยี่สิบนาที
ดี ได้สาวใช่ไหมเขียวสาวอะ
เออ เพลงอะไรก็ได้
ยี่สิบนาที
โอ้ยแล้วแต่
ยี่สิบนาทีด้วย
ยังเอายัง
มามามา มาแน่นอน
เอาเอาพัทยาไหม
เอาอะไรก็ได้แล้วแต่มึงเลยที่ว่าร้องได้กับร้องสบาย
ตกหลุมรักสาวพัทยา ก็เธอแข็ง เกิน ตกหลุมรักสาวพัทยา เธอช่างน่ารักจริงๆเงาดาราตกหลุมรักสาวพัทยาพอแล้วพอแล้ว
<laughs>